ก็กราบสวัสดี FC ทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วเนาะสมใจลูกศิษย์อาจารย์หมอวันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ว่างๆก็จะมาเปลี่ยน ตัวนี้นะครับ ลูกยางกันกระแทกนะครับ ของตระกูลฟอร์ดนะครับ เนี่ย ของเก่ามันเสื่อมสภาพแล้วเนาะก็จะมาทำการเปลี่ยนนะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็อันนี้สั่งซื้อจาก Lazada นะครับ ไม่แพงนะครับแต่ของแท้ก็ประมาณ 1,200 อันนี้เป็นของ คล้ายๆของก๊อปนะครับแต่ก็มีตาโลโก้ฟอร์ด ก็นิ่มอยู่นะครับแข็งอยู่ของป๊อปนะครับ ซื้อมาก็ไม่แพงเนาะ ก็จะมาทำการเปลี่ยนนะครับนี่ มันอยู่ในนี้นะครับ มองเห็นกันไหมเนี่ย นี่ครับของเก่า มันหมดสภาพนะครับ ยุ่ยเป็นแป้งเลยนะครับ นี่ครับ หลุดติดมืออย่างนี้นะครับ มาเป็นแป้งเลย ก็ว่าแล้วทำไมขับรถแล้วมันโยนแปลกๆนะครับปกติเข้าโค้งแล้วมันจะนิ่ม มันจะคือเข้าโค้งแล้วมันจะไม่โยนครับ ก็มาสังเกตอ่ะโห คือมันหมดคุณภาพแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมบิออกนะ มันจะไม่ถึงเละขนาดนี้นะครับถ้ามันจะขาดมันก็จะขาดอยู่ช่วงข้างล่างนะครับแนวนี้นะครับตุ่มล่างเนี่ยเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นมันจะพาไปดูนะ ของฝั่งนู้นก็ที่มันพังไปนะครับคือมันหมดอายุของมัน ก็ต้องทำการเปลี่ยนเนาะ เห็นกันไหมเอ่ย นี่นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ คือด้านล่างมันหายไปนะครับคือมันหมดคุณภาพครับหมดอายุการใช้งาน เพราะรถคันนี้ผมออกมาปี 2017 นะครับ ออกมานานแล้ว ปี 2017 นี่ 2024 แล้วนะครับมันก็นานหลายปีแล้ว ก็อายุการใช้งานก็หมดเนาะก็ ซื้อมาซ้ายขวานะครับ ก็อุปกรณ์นะครับก็มีกุญแจตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการถอดเนาะ ก็หมุนตามทวนเข็มนาฬิกานะครับไม่ได้ตามเข็มนาฬิกานะทวนเข็มนาฬิกาเนาะ ก็จะทำการถอดนะ มือเดียวด้วยนะครับ ถ้าใครมีฟอร์ดก็เปลี่ยนเองได้นะครับไม่ต้อง เข้าศูนย์ก็ได้นะครับ ถ้ามีเครื่องมือนะครับ ออกแล้วนะครับ กุญแจก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็กุญแจตัว แบบนี้แล้วว่ากุญแจ ที่มีปากใหญ่อย่างนี้กันนะครับ ทีแรกผมจะใช้ขอมาแต่ขอมามันไม่ได้เนาะ มันยาวก็ต้องหากุญแจตัวสั้นๆอย่างเงี้ย อาจารย์ทำการ จับ นี่ครับออกแล้ว ถอดไม่ยากนะครับ ถ้าใครใช้ Ford Ranger นะฮะ ก็แนะนำให้ สั่งซื้อมาได้นะครับผมสั่งซื้อทาง Lazada นะครับ ก็มาทำการเปลี่ยนเอง ก็แน่นอยู่เนาะเดี๋ยวต้องใช้กุญแจนะครับ ออกแล้วครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับทั้งสองข้าง เทียบ อันนี้ของใหม่นะครับอันนี้ของเก่า แต่อันนี้ของแท้นะครับ แท้ติดรถเลย แต่อายุการใช้งานมันก็ หมดเวลาไปแล้วเนาะ ปี 2017 อันนี้ปี 2024 แล้ว ก็ทำการเปลี่ยนครับไม่ยาก เปลี่ยนเองได้นะครับ ไม่ก็เหมือนของแท้นะครับดูแล้ว อันนี้ผมว่ามันน่าเป็นของแท้เหมือนกันแหละแต่สินค้าน่าจะตกเกรดนะ ดูลักษณะชิ้นงานเหมือนมันไม่เต็มนะ ก็ ทำการเปลี่ยนนะครับถ้าคนขับฟอร์ด รู้สึกว่ารถเข้าโค้งแล้วมัน แปลกๆนะครับมันไม่นิ่งมันนิ่งนะครับแต่รู้สึกว่ามันจะโยนนะครับมันจะ ไม่เหมือนตอนที่ว่า ลูกยางตัวนี้มันครบนะครับเพราะลูกยางตัวนี้มันจะห่าง กันไม่เท่าไหร่นะเดี๋ยวผม ประกอบให้ดูเนาะ ว่ามันไม่หนีกันเท่าไหร่นะ นี่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมต้องใช้พนันยกรถขึ้นเนาะเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะติดอ๋อโทษที นี่ครับ มันจะติดนะ จะติดข้างล่างหน่อยนะครับเดี๋ยวจะใช้ เดี๋ยวลองดันดูที่เข้าไหม อ๋อเข้าอยู่นะครับอ๋อ ครับ ทำการบิดเนาะ มือเดียวโดนไปถนัดครับ มือเดียวนะครับมันไม่ถนัด ก็ยังไงก็ ใส่เสร็จแล้วใส่ได้นะครับมันไม่ยากหรอกเดี๋ยวผมจะใส่ก่อนนะครับก็ยังไงก็ ช่วยติดตามด้วยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามว่า400กว่าคนแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ก็เอาไปใช้กันได้นะครับ ครับสวัสดีครับผม